สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lose Ez นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruit เช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะมาทำเลเวล เจ็ดร้อย นั่นเองนะครับผมซึ่งนะครับคลิปนี้นะฮะทุกคนก็จะเป็นเส้นทางสู่เลเวล เจ็ดร้อย ของพี่ท็อปนั่นเองนะครับก็นะครับเดี๋ยวพี่นะครับจะใช้ผลน้ำแข็งและก็พวกผลพับผลต่างๆฟาร์มไปเรื่อยๆจนเลเวล เจ็ดร้อย เลยนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะครับพี่ก็อยู่บนเกาะแห่งท้องฟ้าแล้วเนาะเราก็นะครับรับ quest นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปตีไปจัดการพวก monster ที่อยู่บนเกาะแห่งท้องฟ้ากันเลยแล้วกันนะครับทุกคนอันดับแรกนะครับผมต้องจัดการบอสนะฮะจัดไปถ้าผมจัดการบอสนะครับผมจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะกว่านะครับทุกคนแล้วก็นะครับอันดับแรกจัดการเลยแล้วกันนะครับผมนี่ตึมตำตึมตำไปแล้วก็เปิดฮาคิครับนี่ตุ้มอาจารย์เอ๋ แล้วก็ปั๊บบุ้มเข้าให้อุ๊ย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  ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีคนช่วยฟาร์มเหรอมีคนช่วยฟาร์มเหรอ อยู่ไหนแล้ววะ ตุ้ม อาปะจะเฮ้ออ้าว เอาเอาบอสหายอ๋อเอาบอสหายไปไหนวะอ๋ออยู่นี่นะฮะ เอ้ยยังไงยังไงบักบอสบักบอสอะไรก็โป๊ะปะโป๊ะปะอุ้ยเกือบโดนระเบิดนะฮะทุกคน
Nope.
นี่จัดไปเรื่อยๆบึ๊บเข้าให้ อันดับแรกเราต้องจัดการบอสก่อนถ้าผมจัดการบอสได้นี่ผมจะ level up รัวๆเลยนะครับทุกคนมันโกงผมไอ้ตัวเนี้ย นี่โบบะโบบะไปโบบะ แล้วก็ปะจะเฮ้อ เฮ้ยผมมีตัวแทงให้เว้ยเออผมมีตัวแทงให้เอา เอา มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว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 มันเกิดอะไรขึ้นบนนี้เอ้าเกิดอะไรขึ้นวะนี่อะไรวะเนี่ยไอ้สองคนนี้มันตีกันทำไมเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยไฮเซนเบิร์กเหรอ <laughs> ผมฮาหน้ามันว่ะทุกคน <laughs> ผมขำหน้ามันว่ะโคตรตึงเลยทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับ ผมขำหน้ามันจริงนะไฮเซนเบิร์กเนี่ยแล้วก็นะครับผมต้องรับ quest ซันด้านะครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันเรื่อยๆดีกว่านะครับ โบ๊ะบ้าแล้วก็ฟาดไปไอ้พวกนี้มันจัดการผมไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า ผมใช้ผลสายโลเกียนะครับทุกคน โบ๊ะบะโบ๊ะบะห้าล้านเกมเมอร์กำลังหาตี้เล่นเกมที่ Gamingo สำหรับใครที่อยากได้ Robux ฟรีๆ เพียงดาวน์โหลดแอป Gamingo จากนั้นล็อกอินรายวันเพื่อรับเพชรและทำภารกิจต่างๆเพื่อที่จะรับเพชรมาแลกของรางวัลเป็น Robux ที่เราต้องการนั่นเองหรือแค่ดูวิดีโอสั้นๆก็สามารถรับเพชรรายวันได้แล้วและสำหรับใครนะครับที่อยากแลกของรางวัลก็มีของรางวัลให้เลือกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็น Robux ต่างๆนะครับผมก็สามารถแลกได้เลยนะครับและสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดแอปก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปและสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นั่นเองนะครับทุกคนและ Gamingo นะครับก็สามารถเลือกเกมที่เราต้องการจะเล่นได้ด้วยนั่นเองนะครับทุกคน ก็เป็นสังคมของเกมนั้นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Roblox หรือเกมต่างๆนะครับก็จะมีเป็นในส่วนของฟังก์ชันนะครับที่จะสามารถทำให้เราพูดคุยกับเพื่อนๆได้ในระหว่างเล่นเกมด้วยนะครับทุกคนและจะมีเป็นฟังก์ชันที่จะสามารถช่วยเราหาเพื่อนเล่นเกมได้โดยใช้เวลาไม่ถึงสามวินาทีนะครับทุกคนซึ่งไวมากๆเลยนะครับผมอันนี้เห็นไหมแป๊บเดียวนะครับพี่ก็หาตี้เล่นเกมได้แล้วนะครับทุกคนและก็นะครับสำหรับ Gamingo ก็จะมีเป็นในส่วนของฟังก์ชันนะครับเพื่อที่จะเร่ง speed เกมของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งมันดีมากๆเลยนะครับผมเห็นไหมนี่นะฮะโอ้โหเพิ่ม speed เกมโคตรไวนะครับทุกคนเห็นไหมเปิดเกม Roblox แค่แป๊บเดียวเองนะครับทุกคนไวมากๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าแอปเขานี่ดีจริงๆเลยนะครับทั้ง Robux ฟรีและก็สามารถเร่ง speed เกมได้ด้วยนะครับผมและก็สามารถแชทและก็พูดคุยกับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าแจ่มจริงๆนะครับทุกคนและก็สำหรับใครนะครับที่ชอบแอปนี้นะครับก็อย่าลืมกดห้าดาวให้แอปของเขากันเยอะๆด้วยนะครับผมขอบคุณครับอันนี้ผมมันใช้ผลโลเกียหรือว่าพารามีเซียวะน่าจะโลเกียเนาะจุ๊บเข้าให้ แล้วก็ขออนุญาตแช่แข็งนะฮะแล้วก็ขอใช้ skill ต่อนะฮะแล้วก็ฟาดฟรีเอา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 ฟาดไม่ได้เฉย
ปัง
โบบะโบบะโบบะ ฟาร์มโคตรไวเลยนะครับทุกคนไปทุกคนนะครับเดี๋ยวเราฟาร์มกันเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ
Nope.
บอกเลยผมมันตัวตึงฮะสายฟาร์มตอนนี้คือแบบผมเป็นคนที่ฟาร์มไวมากๆคนหนึ่งนะ ฟาร์มไวจริงนะฮะทุกคน ไปฟาร์มต่อฮะฟาร์มต่อฟาร์มต่อ แล้วก็แช่แข็งฮะบึ๊บ บึ๊บแล้วก็บึ๊บแล้วก็ฟาดฮะฟาดฟาด
Wow.
อือหือแล้วก็รับ quest ต่อนะครับทุกคนฟาร์มไปครับทุกคนเรื่อยๆนะครับผมทีละนิดทีละหน่อยนะฮะแล้วก็ต้องรวมแบบให้มันอยู่ที่เดียวกันนะครับไอ้พวกนี้นะฮะทุกคน โบ๊ะบะเข้าให้แล้วก็บึ๊บบับเข้าให้เอ้าทำไมผมฟาดมันไม่ได้วะ อ่าฟาดไปฟาดไปฮะฟาดไปฟาดไป ตึงๆฮะและไอ้นู่นมันมามองผมทำไมวะเนี่ย มันชื่ออะไรอ่ะกิลเบกเหรอ สี่หกสามผมฮาหน้ามันมากเลยนะโคตรฮา กระจอกบอกเจ๋งเดี๋ยว <laughs> มันพิมพ์อะไรของมันวะ มันพิมพ์อะไรของมันอะหลอนนะเนี่ยผมไม่ได้ด่าผมใช่ไหมเอ้ยมันใช้ผลแสงด้วย มันใช้ผลแสงด้วยวะทุกคนมันพิมพ์อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนมันพิมพ์อะไรอ่ะผมดูที่มันพิมพ์ไม่ทันอ่ะเดี๋ยวผมต้องเปิดข้อความอ่านนะครับทุกคน ตอนนี้ขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะฮะเวล up อีกแล้วนะครับทุกคนเวล up อีกแล้วตอนนี้เวลห้าร้อยสิบแล้วนะครับทุกคน อะไรของมันน่ะ ไฮเซนเบิร์กอะไรของนาย อะไรของนายเนี่ยไฮเซนเบิร์กดูดิมันพิมพ์อะไรอะทุกคนกระจอกฟาร์มอย่างโง่กูเล่นไป อะอะไรวะเนี่ยกูเล่นไม่ถึงสามนาทีก็ตันละกระจอกบอกเจ๋ง เล่นกากๆตามมาทำไมเหม็นกินพวกเวลน้อยเย้ เฮ้ยถามไม่ได้ด่าทำไมเนี่ยด่าทำไมพี่เออไปฟาร์มไกลๆไปเอ้าเดี๋ยวก็ของผมมาให้ฟาร์มตรงนี้ปะล่ะเฮ้ยทุกคนผมโดนด่าอีกแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ยแล้วผม <laughs> ผมขำหน้ามันอะอะไรเนี่ยเหม็นอะไรเนี่ยเหม็นกลิ่นผู้เล่นใหม่เย็ดมันเหยียดผู้เล่นใหม่ด้วยไอตัวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเหยียดผู้เล่นใหม่นะเออเหยียดไหมเออเหยียดไหมวะเหยียดไหมเออเหยียดทำไมก่อนผมงงวะทุกคนขากทุยโอ้โหมันขากทุยใส่ผมด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนผมงง เกิดอะไรขึ้นทำไมผมโดนไฮเซนเบิร์กด่าทุกคน <laughs> ผมขำว่าผมไม่ได้ขำอะไรผมไม่ได้หัวร้อนด้วยนะ ผมขำหน้ามันนะทุกคนผมเปิด พี วี พี ดิลองตีมันดิผมตีมันได้นะผมบอกก่อนผมตีมันได้นะทุกคนเฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง <laughs> มันวิ่งทุกคนเฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งมันโดดมันโดดโบ๊ะเขาให้เอาทำไมผมอันนี้มันไม่ได้วะทุกคนโบ๊ะบะโบ๊ะบะอ้าวมันเพิ่งตุยไปนี่หว่าก็ว่านะครับทำไมผมตีมันไม่ได้ มันทำอะไรของมันวะทุกคนผมงงว่ะเดี๋ยวไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับพิมพ์ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแต่ก็ขยันพิมพ์น้ำมันเนี่ยงงว่ะ อะไรมันจะตามผมทำไมเนี่ยตามทำไมถามมาดิทุกคนอุ้ยฮาคิเต็มตัวเลยว่า ถามมันไปก่อนนะครับทุกคน ตามทำไม เออ ตามทำไม เออตามทำไมก่อนอยากด่าเหรอถ้าอยากด่าก็มาอยากด่าก็มานะครับอยากด่านักก็มา ไปทุกคนเราไปฟังกันต่อดีกว่านะครับผมไม่รู้ว่ามันจะตามด่าผมไปจนถึงตอนไหนนะครับทุกคน มันไม่น่าตามด่าผมเลยมั้งนะฮะแล้วมันคือแบบมาขากทุยใส่ผมด้วยอ่ะแล้วแบบว่าบอกกระจอกบอกเจ๋งว่าซ่านผมอย่างชอบเลยไม่อยากลดตัวลงไปก็ลดมาแล้วไม่ใช่หรอ ก็ ลดตัวมาแล้วไม่ใช่หรอ <laughs> มีผลแสงแบบกูเปล่าอ่าถามดิแล้วมีผลน้ำแข็ง แบบกูเปล่าเออเออแล้วมีผลน้ำแข็งแบบกูเปล่าล่ะงงนะเนี่ย <laughs> ผมงงกับมันว่ะทุกคนมันพิมพ์อะไรของมันอ่ะบิงซูหรือน้ำแข็งใส พิมพ์ไปดิงั้นผลแสงหรือผล หลอดไฟเออเอาดิสวนนะบอกเลยสวนเก่งนะไอตัวเนี้ยไอตัวนี้มันสวนเก่งนะบอกก่อนท้อว่ะเจอคนตามด่าเฉยครับทุกคน ผมท้อจริงนะ ร้องหลอดไฟก็งี้แหละคนเล่นใหม่ดูไม่ออกหรอกเย็ดบูลลี่คนเล่นใหม่จัดเหยียดคน เล่นใหม่ จังนะครับเออมันด่าผมพวกกระจอกด้วยอ่ะทุกคนดูดิมันด่าผมยับเลยอ่ะ มันก็ขยันแต่งตัวเป็นไฮเซนเบิร์กเนาะบ้าไปแล้วผมเลยอย่างชอบเลยนะฮะ แล้วแบบมาบูลลี่แบบบูลลี่คนเล่นใหม่ด้วยสภาพมันเนาะ มามาทุกคนเราฟาร์มต่อดีกว่าโบ๊ะบ้าเข้าให้นะฟาดไปทุกคนฟาดฟรีฟาดฟรีฟรีฟาร์มครับตอนนี้เราแบบว่าตัวตึงเนี่ยเราตัวตึงเกาะลอยฟ้านะเกาะแห่งท้องฟ้านี่ผมตัวตึงสุดแล้วตอนเนี้ยไอตัวนู้นน่าจะเวลตันนะผมคิดว่านะเพราะว่าฮาคิเต็มตัวขนาดนั้นนะครับทุกคนเหม็นสาบอีอีอะไรวะน่ะมันหลอนอะไรของมันเนี่ยไปทุกคนเราไปรับ quest ต่อดีกว่านะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อเรื่อยๆนะครับผม let's go ครับทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ครับผมก็ฟาร์มมาเรื่อยๆแล้วก็โดนไอ้นี่ก็ด่าเรื่อยๆเหมือนกันนะครับทุกคนผมโดนตามด่าเรื่อยๆเลยนะครับผมช่างมันนะฮะตอนนี้ก็เลเวล ห้าร้อยสามสิบห้าแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับรับ quest แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับแล้วคือแบบผมโดนตามด่าเรื่อยๆอ่ะ
Nope.
ท้อเลยนะเนี่ยจริงๆ ไม่เข้าใจมันจะตามด่าผมไหมวะเนี่ยแล้วคือแบบมันไม่ได้ด่าผมคนเดียวนะมันด่าทั้งเซิร์ฟเลยทุกคนดูดิลองสังเกตดูนะครับในแชทนะฮะมันด่าทั้งเซิร์ฟเลยเว้ยดูดิมันด่ากันยับเลยอ่ะเซิร์ฟเนี้ยแบบคนในเซิร์ฟคือแบบด่ากันแบบโอ้โหด่ากันเละผมบอกเลยอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมไปช่วยอ่าฝั่งนู้นด่าด้วยแล้วกันนะครับทุกคน ผมต้องแบบด่าตัวนี้แบบช่วยคนในเซิร์ฟนะฮะ ไอตัวนี้แบบมันเป็นโรคเอ๋อนะทุกคนโรคเอ๋ออ่ะแล้วคือแบบมัน skin ตัวละครมันอ่ะมันเป็นหน้าไฮเซนเบิร์กเว้ยทุกคนผมไม่รู้นะว่าน้องๆหลายคนเคยดูเอ่อเรื่อง Breaking Bad กันหรือเปล่านะครับแต่ว่าไอ้หน้าเนี้ยพอมาอยู่ในเกม Roblox โคตรฮานะครับอะไรเนี่ย ทำตัวเป็นฮีโร่นี่เองสภาพอะไรเนี่ยลาบก้อยเหรอ <laughs> ผมขำคำด่ามันมากเลยนะครับทุกคน ผมคิดว่าจบคลิปไอ้ตัวนี้ก็น่าจะยังอยู่นะครับทุกคนผมดูทรงแล้วผมเช็คของแล้วจริงๆผมก็ฟาร์มเซิร์ฟปกตินี่แหละนะครับทุกคนผมก็ไม่อยากฟาร์มเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้นนะครับเสือกไรด่าใครก็เรื่องของกูโอ้โหเจ็บจี๊ดมันด่าคนไปทั่วนะฮะ กูไม่เอาหรอกผลโง่ผลไฟอะไรเนี่ย <laughs> มันหลอนอะไรอ่ะเขาไม่ได้คุยกับมันแต่มันคุยกับเขาไปทั่วเลยอ่ะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ครับตัดภาพมาอีกทีหนึ่งพี่ท็อปก็เลเวลหกร้อยแล้วนะครับผมและคือไอ้ตัวนี้นะครับมันก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะมันก็ยังพิมพ์ด่าผมอยู่เรื่อยๆนะฮะทุกคนดูสิทำไมไอ้ไก่นู่นนี่นะครับแล้วก็ครับถามไปก่อนแล้วกันนะครับทำไมไม่ไปสักทีรำคาญจัดไปทุกคนแล้วคือตอนนี้ครับบนเกาะแห่งท้องฟ้าโอ้โหคือแบบทั้งโปรทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมดูดิดูดิโอ้โหมันว้าแบบมั่วหมดเลยนะฮะทุกคนด่าแต่คนอื่นไม่ดูสภาพตัวเองโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วผมโดนโปรตีทุกคนผมโดนโปรตีผมโดนโปรตีอ๋อเรียบร้อยเรียบร้อยฮะโดนโปรตีครับทุกคนเจอทั้งคนด่าเจอทั้งโปรผมท้อว่ะทุกคน ไปทุกคนครับเดี๋ยวเรานะครับไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับผมไม่ไหวแล้วนะฮะเจอทั้งโปรเจอทั้งคนด่าเนี่ยเครียดเลยพิมพ์ด่ามันอีกสักทีแล้วกันนะครับทุกคนไอ้กากเนี่ยให้ทุกคนด่าแต่คนอื่นแถมเหยียดผู้เล่นใหม่พ่อไม่สั่งสอนจัดไปทุกคนไม่น่าพิมพ์ได้นะพิมพ์ยาวเกินเฮ้ยได้เฉยมันด่าผมเด็กน้อยจัดพิมพ์พิมพ์ไปดิเออนะฮะทุกคนท่าทองท่าทองหรือว่าท่าทองวะธาตุดิเออธาตุนะครับทุกคนท่าทองนะฮะพิมพ์ไปผมเด็กวัดท่าทองนะครับทุกคนโย่เลดี้คือเสกยักเด็กวัดแข็งแรงดังอะไรทุกอย่างนะทุกคนช่างมันนะฮะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับผม let's go ครับทุกคน
Ten toes down, I'ma ride with the gang. My whole life I've been doing my thing. Get that money, ain't no thing. Anything I do, I do for the gang. Ten toes down, I'ma ride with the gang. My whole life I've been doing my thing. Get that money, ain't no thing. Anything I do, I do for the gang.
โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ครับตัดภาพมาเราก็เปลี่ยนเกาะมาเป็นในส่วนของเกาะแฟรงกี้แล้วนะครับตอนนี้พี่ท็อปก็เลเวลหกร้อยสามสิบนะครับทุกคนและคือไอ้ตัวนี้นะครับมันก็ยังตามรังควานพี่ไม่เลิกนะครับมันก็พิมพ์ด่ากับพี่อยู่พักหนึ่งนะครับเนี่ยมันยังพิมพ์ด่าพี่ไม่เสร็จเลยนะครับทุกคนอันนี้เป็นชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงเลยนะตั้งแต่พี่ฟาร์มมาเนี่ยมันก็พิมพ์ด่าพี่อยู่อย่างเงี้ยออกห่างมันก่อนดีกว่านะครับทุกคนผมโดนมันจัดการไปหลายรอบแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันเกลียดอะไรผมนักหนานะฮะขออนุญาตรับ quest แล้วก็ไปฟาร์มกันดีกว่านะครับทุกคนอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห ตีแรงไอ้ตัวนี้มันตีแรงมากนะครับทุกคน โบ๊ะเขาให้ อะไรอ่ะมันพิมพ์อะไรอ่ะ ถามเอ้าเนี่ยโดนอีกแล้วผมจะดูว่ามันพิมพ์อะไรมันฟาดผมตัวอีกแล้วทุกคน มันเป็นโรคเอ๋อไอ้ตัวเนี้ย โดนแบบโดนด่าโดนอย่างงู้นอย่างนี้มันเกรียนจัดเลยทุกคนหัดเล่นเหรอน้องไว้เย็ดเค ถามไปก่อนนะฮะทำไม ต้อง ปากดีนะฮะทุกคนผมก็สงสัยนะทำไมมันต้องปากดีไหมแบบมายงมาเหยียดผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยดูดิดูดิโอ้โหเหยียดจัด เหยียดแต่ผู้เล่นใหม่ จัดไปทุกคน ไปทุกคนเราไปฟาร์มต่อดีกว่านะฮะ ผมรู้สึกว่าผมเสียเวลากับตัวนี้มากเลยจริงๆแบบผมรู้สึกว่าผมเสียเวลามากเลยนะ ดูดิมันจะไปแกล้งคนเล่นใหม่อีกแล้วอ่ะดูดินุ่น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 มันไปแกล้งเขาอีกแล้วอ่ะ ไอ้พวกแบบนี้มันต้องโดนรายงานถ้าให้เข็ดนะพูดตามตรงไปทุกคนผมว่านะฮะเดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อเรื่อยๆดีกว่านะครับผมแบบเจอทั้งคนด่าเจอทั้งแบบคนแกล้งนู่นนั่นนี่โอ้โหดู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 มันดิทุกคนดูมันดูมันเอ้าแล้วผมตุย เอาเลยเจอโปรด้วยประเด็น
Nope.
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เอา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 หลอนอะไร หลอนอะไรเนี่ยมันหลอนอะไรเนี่ย เอออะไรถามมันดิ เออมันเอออะไร เอายาแก้โง่ไหมครับ จัดไปทุกคน ถามมันไปเลยนะฮะว่าเอายาแก้โง่ไหม ไม่ไหวนะแบบเจอคนเกรียนอย่างเงี้ย เบื่อพวกกากๆโอ้โห มันเป็นเด็กน้อยจัดเลยนะครับทุกคนแบบ มันเล่นกับผมอยู่ประมาณ สองสาม ชั่วโมงแล้วไอ้ตัวเนี้ย ผมพูดตามตรงแบบมันโง่เกินอ่ะ บอกตัวเองไอ้ลาบก้อยโอ้โหมันเหยียดจัดอ่ะแบบเหยียดผู้เล่นใหม่มากๆนะครับทุกคนผมมาเจอไอ้พวกเหยียดผู้เล่นใหม่เฉย โง่ เองว่าคนอื่นฮ่าฮ่าฮ่า จัดไปทุกคน ไปทุกคนผมว่านะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่าเนาะ โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ท็อปก็ฟาร์มจนเลเวลหกร้อยห้าสิบแล้วนะครับพี่ท็อปขอเปลี่ยนผลเป็นผลพระก่อนละกันนะครับทุกคนพี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนนะครับรอดูผลพระฟาร์มอยู่นะครับ อยู่ไหนว่าผลพระเนี่ยอ่าเจอแล้วทุกคนผลพระฟรีนะได้มาฟรีนะอันนี้นะฮะทุกคนจัดไปเฟี้ยวๆครับตอนนี้ก็ได้ผลพระมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ท็อปก็ต้องไปฟาร์มต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับต้องรี status ก่อนนะครับเพื่อที่แบบว่าจะได้ฟาร์มไวขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนอ่ารีไปเลยนะครับแล้วก็กดให้ผลพระนะครับกดหมัดเลยเก้าร้อยนะครับทุกคน เออกดหมัดไปเก้าร้อยแล้วก็อีกเก้าร้อยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งร้อยนะครับเอาไปอัพให้ผลนะครับทุกคนที่เหลือก็ตามนี้นะครับก็น่าจะฟาร์มไวขึ้นนะครับตอนนี้พี่ก็ฟาร์มมาระยะหนึ่งนะครับจนถึงกับแบบว่าต้องซื้ออ่าเขาเรียกอะไรนะ อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับทุกคนคือแบบฟาร์มนานมากนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับโปก็มาอยู่แล้วแต่ตัวนี้นะฮะก็ยังเฝ้าผมอยู่นะครับทุกคนเห็นไหมด้านบนเนี่ยมันก็ยังพิมพ์ด่าผมอยู่งั้นแหละเรื่อยๆนะครับทุกคนทั้งคลิปบอกเลยผมโดนมันด่าทั้งแบบทั้งคลิปเลยนะทุกคน อี พี เนี่ยผมพูดตามตรงเลยจริงๆคือแบบโดนด่าแบบเยอะมากๆนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปฟาร์มกันต่อดีกว่านะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนเดี๋ยวตัดภาพอีกทีก็น่าจะเลเวลตันแล้วแหละนะครับพี่ท็อปคิดว่าอย่างนั้นเนาะไปทุกคนเดี๋ยวเรานะครับฟาร์มกันต่อเรื่อยๆแล้วกันนะครับ let's go ครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ครับพี่ท็อปก็เลเวลหกร้อยเก้าสิบแปดแล้วนะครับขอรับ quest บอสก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนบอสไซบอกนะฮะเจอคนด่าไม่พอผมเจอโปรด้วยนะฮะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนงงไปหมดนะฮะ แล้วคือแบบว่าผมฟาร์มนานมากนะครับกว่าจะเวลเจ็ดร้อยเนี่ย แล้วคือแบบว่าเมื่อกี้ผมเสกบอสมาไว้ทุกคนและแบบผมโดนโปรลาดบอสอ่ะ แถมโดนไอ้นั่นด่าด้วยนะครับทุกคนดูดิผมเข้าเซิร์ฟมาใหม่แล้วแบบผมยังเจอมันอยู่อ่ะงงมากเลย พิมพ์ถามมันก่อนนะฮะ ทำไมนะฮะทุกคนด่าไม่หยุดเลยเนาะ เนี่ยพิมพ์ถามไปเลยนะครับทุกคนว่าทำไมด่าไม่หยุด เข้ามาใหม่ก็ยังโดนด่านะ อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนขออนุญาตเสกบอสก่อนเลยแล้วกันนะฮะตอนนี้ไหนอาทิตย์เสกบอสนี่ไง จัดไปครับเสกบอสเลยแล้วกันนะครับตอนนี้อ่า Robux พี่เหลือเจ็ดสิบหก Robux เนาะ บอสมาแล้วนะฮะทุกคนแปลงร่างฮะแล้วก็เตะฮะเตะเตะเตะ
Nope.
โบ๊ะบะโบ๊ะบะโปโปทุกคนเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมผมโดนโปลาดบอสไว้ทุกคน
มิมิ
เรียบร้อยฮะโอ้โห รอบนี้ผมไม่โดนโปรลาสไปฟรีๆฮะผมก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะครับทุกคน นี่ฮะเรียบร้อยตอนนี้เราก็เลเวลเจ็ดร้อยแล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยผมใช้เวลาอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับทุกคนถึงจะเลเวลเจ็ดร้อยนอกจากเลเวลห้าร้อยถึงเลเวลเจ็ดร้อยนะครับทุกคนมันจะตีผมทำไมเนี่ยเฮ้ย มันหลอนอะไรเนี่ย เอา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  เป็นไรเป็นไรเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไร เป็นไรเป็นไรเป็นอะไรก่อนเฮ้ยเป็นอะไรมันตีผมไม่โดนเว้ยทุกคนมันตีผมไม่ได้เว้ย อุ๊ย มันตีผมได้แฮะมันตีผมได้เว้ยทุกคน มันบอกว่าเตรียมตัวที่จะไปโลกต่อไปเฮ้ยทุกคนผมว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปโลกสามทุยโลกสองกันดีกว่าเนี่ยทุกคนโลกสามเฉยแหมเพิ่งจะเวลเจ็ดร้อยจะไปโลกสามซะแล้วไอ้ตัวนู้นยังอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคน มันหลอนนะไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยมันหลอนจัดเลยอ่ะ มันเป็นไรอ่ะไอ้ไฮเซนเบิร์กเนี่ย เฮ้ยพิมพ์ถามมาดิทุกคน ด่าเพื่ออะไรก่อนนะเฮ้ด่าทำไม ไอ้โง่โง่แล้วไม่ เจียมตัวนะครับจัดไป มันโง่เองนะแต่มันไม่เจียมตัวว่ามันโง่มันไม่รู้ว่ามันโง่นะครับทุกคน ไม่เข้าใจเลยจริงๆอุ๊ยอุ๊ยเออพอแล้วทุกคนผมไม่เล่นกับมันอะไรตัวเนี้ยผมโดนตามด่าทั้งคลิปอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน อี พี เนี้ย
Nope.
ผมไม่คิดว่าผมจะโดนตามด่าขนาดนี้นะทุกคนโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับก็เจอทั้งโปรทั้งโดนด่านะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปโลกสองกันดีกว่านะครับทุกคนก็ติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับในส่วนของอ่าการที่พี่มาเริ่มต้นใหม่ Blox Fruits เนี่ยเออนะครับก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับทุกคนไอตัวนี้ก็มันยังอยู่เนาะมันยังไม่ไปสักทีอ่ะเมื่อไหร่มันจะไปวะ กากเองเหม็นว่าโอ้โหมันเวลเยอะเนาะมันเวลเยอะด้วยแหละเนาะ ถ้ามันแบบเวลน้อยๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวมึงโดนถ้าเวลน้อยเดี๋ยวมึงโดนบอกเลยโอเคทุกคนก็นะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับและก็ครับสำหรับคลิปหน้าอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนทำคลิปคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ท็อปได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับและก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว